เถียงคอเป็นเอ็นเลย
แมงแม่เฮาอย่ามานา
อย่างมานาฮาเอ้ยบ่เอา
ถูกแล้ว
เออ
สรุปคือเหินฟ้ามาเอง
มาส่งเมงสัมภาษณ์นี่ก่อน
โดยที่บ่ต้องตวยไผมา บ่จำเป็นต้องตวยไผมา
โอ้รู้สึกว่าช่วงนี้อ้วนขึ้น
หมาอ้วนเหรอ
กินนักขนาด
อะไรหันหน้ามา
หน้าบานเต้ากระด้งเลยประเดี๋ยวนี้
หันหน้ามา
อ้าว
เฮ้อ
โอ้
ไอ้เหิน
มาอย่างไรเนี่ย
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
โอ้มานอนดอยเนี่ยกะ
โอม
ไอ้เหินกะขึ้นมานี่กะ
กำลังขึ้นมาครับ
โอ้นี่ไงมานอนนี่กะเจ้า
ก็เนี่ยมาเอวมันเจ็บนะกะ
ให้ตัวเองมาอีกให้หันเขาเช็คอิน
ฮะ
ไอ้เหินไอ้เหินตุยมาเลยเหรอตุยน้องมาเลยเหรอ
คิดว่าเหินตัวน้องแนนมาอีก
ให้หันเช็ค
มัน
ไอ้
อินนี่
บังเอิญบัดได
อัน
หันเช็คอินมานี่
้
ไอ้หยังอ่ะ
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวมาคนละตี้บ่ได้บ่ได้ตัว
อยู่สันทราย
คือตั้งใจจะมาเมินแล้ว
เนี่ยอยู่สันทรายก็ตวยมา
เออ เออ
ไปไหน
ไปแอวบ้านละ
ก็ตวยมาขนาดมาบนดอยนี่แล้วนะก็ยังตวยมาแหมหน่อยไปเผียวย่างกุ้งกว่าไอ้เหินอย่าตวยมาก่อน
บ่ได้ตวย
ปอยเป็ด
จะไปเหรอ
โอ้ยคนอย่างเหินฟ้ามามีตัวไผ่คือตั้งใจจะมาอยู่แล้วแต่มันบังเอิญมาเจอกันมาได้
ใจกล้าหันเช็คอินเนี่ยนะไอ้เผินพักที่ไหนอ๋อ
พักอยู่
ไอ้เหินนะไอ้เหิน
เออ
ไร่มีนา
เผินที่ไหน โอ้ก็นี่กับพักไกลมีนาด้วยกันเนี่ยนอนมาละคืนหนึ่งอ่ะ
พักไร่มีนาหม้อ
เออ
มันบังเอิญแก
บังเอิญไปตัว จี พี เอส แน่ๆอีกตัวตัว
บ่ใช่หรอกก็คือบังเอิญมาเจอกันนี่หนึ่งละกับบังเอิญมาเจอพักที่เดียวกันมันก็คือความบังเอิญไง
อยากจะอู้ ว่ามาใจเจ้าไอ้เหินไอ้เหินต้องตวยมาแน่เลยไอ้เหินไอ้เหินต้องการไอ้เหินบอกมาเลย
อืม
ต้องการอย่างความบังเอิญในโลกเนี้ยมันเกิดขึ้นได้อยู่แล้วมันไม่จำเป็นต้องตั้งใจ
น่ะนั่นน่ะหาน้องเช็คอินเช็คอินนะ
ถ้าได้เงินก่อน อ๋อขนมไปกินแล้วกันอะเมียบ้านเนี่ย
เออ บัดใจละอ่อนนี่มาจุกันเมียบ้านเพิ่นตั้งใจมาเอวเนี่ยมาเอวดูธรรมชาติบนดอยม่อนแจ่มเนี่ยพัดบรรยากาศเย็นๆเนี่ยมันไผ่กับขึ้นมากันได้ประจำเป็นต้องตวยกันมา
โอ้ย เป็นหนุ่มดอยมาน้อยใจแต่หน้าก็ก็จะเป็นพี่บ้านแล้วก็ว่า
เออ นี่อย่างต้องคิดว่าตวยตวย ปีบาก็บอกเอ้ย
เออ
บัดใจอย่างไรก็คือบัดใจก็คือ
ให้เดินขึ้นมาไปจะขึ้นมาทำมิวสิกอะ
มาห้องเพลง
ก็จะมาเนี่ยกันมาทำคอนเทนต์ไทยอย่างเล่นนะกะ
อะไรนะโฮอะไรเหรอบ้าบ้า
อย่าให้เธอเอ้ย
ใจนั่นน้องไม้น้องไม้
เฮ้ยไม่ใช่เห็นนี่หว่า
กระเดียวกระเดียว <laughs> นี่ก็สิ
บัดใจคืออย่างไรก็จะเถียงเถียงคอเป็นเอ็นเลย
แมงแม่เฮาอย่ามานาอะ
อย่างมานาฮาเอ้ยบ่เอา
ถูกแล้ว
เออ
สรุปคือเหินฟ้ามาเอง
มาส่งเมงสัมภาษณ์นี่ก่อน
โดยที่บ่ต้องตวยไผมา บ่จำเป็นต้องตวยไผมา
ใช่นี่อี
อืม
เพราะว่าเฮาตัวไอ้เหินมาวะ
เออแล้วตัวแมนเมินหรือยังอ๋อ
มาเมื่อแล้วนอนตั้งแต่คืนละ
ก็มานอนนี่ได้คืน
เออมานอนเนี่ย
นะ
เอารถเนี่ยมา มาอย่างไร เออเออแล้วเนี่ย คิดมาก่อนละคิดว่าอันนี้รถไผ รถไผดู รถไผ
ไก่
เฮ้อ
ไผมาก่อน
ย่าง
เหินฟ้า
เออ
ไก่ย่างเหินฟ้า
ฮะ
เออเฮามานั่งรถเปิ่นกันนี่บ่ได้เนี่ย
เออเออยังไง
ขอตัวลาก่อนนะเจ้าสวัสดีเจ้า
ไผตัวมา
สวัสดีเจ้า
ว่าเป็นตัว เฮ้ย
เจ็ดนอนนี้
อย่างว่าเฮาตัว
ตัวไข่มาป้อหือรั่วพี่แนน
เออก็นั่นน่ะ ไผตัวไผมาน่ะ เอออย่างไรก็คุณวิวกับตัวพ่อมากันแล้วกัน